สวัสดีครับกับผม wizard 1st นะผมวันนี้กลับมาสู่รายการรีวิวของกันอีกเช่นเคยนะครับผมสนับสนุนโดย Signo Esport เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมแล้ววันนี้ของ Signo Esport อีกตัวหนึ่งนะครับผมวันนี้เป็นตาของเจ้าจอย controller ตัวนี้นะครับผมชื่อว่า GP 670 MAZELLO นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นจอยลักษณะ Layout เหมือน Xbox นั่นเองนะครับผมซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับเกม PC แล้วก็เกมคอนโซลได้เลยนะครับผมโอเคแล้วข้างในจะเป็นยังไงก็ลองมารับชมกันเลยดีกว่านะครับผมเมื่อเวลาแกะกล่องมานะครับผมเราจะได้นี่เลยนะครับผมบัตรรับประกันจาก signo นะครับผมได้ถึง 2 ปีเต็มเลยทีเดียวนะครับผมก็สามารถส่งได้เลยทันทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับผม Signo Esport เอาไว้ติดกันเท่ๆอีกอันหนึ่งนะครับผมแล้วมาถึงตัวจอยนะครับผมของ signo ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าดูคร่าวๆนะครับผมก็จะเหมือนกับจอย Xbox ทั่วไปเลยนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะอันนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบนูนขึ้นมานะครับผมปุ่ม Layout อะไรเนี่ยก็จะเหมือนกับเจ้าของ Xbox ทุกประการนะครับผมเพื่อสำหรับในการใช้งานบนคอมพิวเตอร์แล้วก็บน Xbox นั่นเองนะครับผมมีปุ่มกดด้วยนะครับผมนี่ปุ่มกดเสียงก็จะดังนิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีพวก LTRT นะครับผมข้างหลังนะก็จะเป็นปุ่มกดแบบ Reactive นะครับผมก็จะค่อยๆกดได้แบบนี้นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปลองกับเกมกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้เราก็จะมาลองทดสอบนะครับผมด้วยการเล่นเกม Minecraft เวอร์ชัน10 Edition นะครับผมก็อันนี้เป็นการตอบสนองนะครับผมสำหรับอันนี้หน้าจอนะครับผมเห็นปะถ้าเกิดเราหมุนนะครับผมเนี่ยหมุน ไอทางขวานะครับผมอนาล็อกทางขวานะมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสามารถปรับได้นะครับผมคือ die size ของมันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนิดนึงนะครับผมก็ใครที่ชินแบบ die size น้อยๆนะก็จะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะผมแต่ก็ปรับตัวไปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเดินเนาะเอาวิ่งวิ่งเอาวิ่ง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 กดตรงนี้วิ่งสบายๆเลยนะครับผม โอเคอันนี้เราก็ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้อืดนี่ไงขุดเอ้ย อันนี้กด Y ใช่ป่ะกด Y ก็จะเป็น inventory นะครับผม เนี่ยมันก็จะเหมือนกด RT นะครับผม RT ตรงนี้ เรามาถึง นี่โอเค ปั๊บนี่ได้ดีได้ไม้มาแล้วนะครับผมกด Y ปั๊บปั๊บปั๊บนี่กดตรงนี้ take ครับปั๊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 บ ปั๊บนี่ไงโอเคก็ ทดสอบดูนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะสบายอยู่นะครับผมนี่เห็นป่ะกดตรงนี้กดล่าง อันนี้กด command คุยอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ของใช่ไหม emote นะครับผม โอเคถ้าเกิดเราจะ ทำโต๊ะคราฟใช่ไหมเราก็วางแบบนี้หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่นี่ปุ๊บเราก็นี่ได้แล้วนะครับผมนี่กดวางกดวางปั๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่โอเคเรียบร้อยนะครับผม แล้วทีนี้เราจะขุดมาปั๊บ อันนี้ก็คือเป็นจอยในลักษณะของ Xbox เป๊ะๆเลยนะครับผมนะถ้าเกิดสังเกตดูนะครับผมว่าข้างซ้ายเนี่ยข้างขวาเนี่ยนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะเป็น LTRT drop Y กด Y กด Inventory อย่างนี้นะครับผมก็การตอบสนองของเจ้าจอยนี่นะผมก็แทบจะทันทีนะ ไม่มี delay เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะเสียงดังนิดนึงนะครับผมก็ตามสไตล์ของพลาสติกนะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนี่มา เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ controller ตัวนี้นะผมถ้าชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นของอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ๆในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ